จ้า เปลี่ยนเกียร์เบาๆ มา เดินหน้ามาค่ะ เดินหน้ามาตรงๆ ถอยหลังให้ครูดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ลองเก่งแล้วนะคะ ควบคุมเบรกได้ ควบคุมเบรกเป็น เดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ให้ท้ายรถพ้นหลักจ้ะ เดินหน้าไปอีกนิดนึงพี่ลอง เดินหน้าไปท้ายรถพ้นหลัก ดูกระจกข้างด้วย จ้า ท้ายรถเลยแล้ว ถ้าพี่จอดรถไม่พ้นหลักเนี่ย วันสอบตกนะคะ มาถอยหลังค่ะ นี่เป็นผลงานนักเรียนครูนะคะ อายุ 48 แล้ว วันแรกค่ะ เรียนวันแรกนะคะ ไม่มีพื้นฐานเลย พี่ลองไม่มีพื้นฐาน ไม่เคยหัดขับรถนะคะ คาดเข็มขัดยังไม่เป็นเลยค่ะ คาดเข็มขัดนิรภัยยังไม่เป็นเลย แต่พี่ลองศึกษามาแล้วจากคลิปของครูนะคะ เกียร์ใส่เกียร์มีเกียร์อะไรบ้าง ใส่เกียร์ยังไง เวลาจะใส่เกียร์ต้องเหยียบเบรกไหมอะไรเงี้ย พี่ลองศึกษามาจากคลิปของครูมาแล้วนะคะ เพราะว่าพี่วันเป็นคนแนะนำมา แล้วก่อนมาเรียนก็ดูคลิปครูมาแล้วเรียบร้อย ดูคลิปครูมาก่อนแล้ว ศึกษามาแล้วนะคะ แต่ไม่เคย ยังไม่ได้ขับรถ ยังไม่มีพื้นฐาน อันนี้เป็นวันแรกนะคะที่มาเรียน ควบคุมเบรกได้นี่โอเคเลยนะคะ ครูถือว่าผ่านเลย ให้เต็ม10เลยนะคะ ถ้าควบคุมเบรกได้ รถค่อยๆเคลื่อนได้ไม่จึ๊ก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 อะค่ะ ไปไปจอดจอดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยากนะ ควบคุมเบรกไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าทีแรกพี่ลองก็ทำไม่ได้ค่ะ อันนี้เรียนไป1ชั่วโมงนะคะ พี่ลองก็ทำได้อย่างที่ครูสอน เพราะว่าครูบอกว่าเอาเคลื่อนนะคะ ปล่อยเบรกเอาแค่เคลื่อนนะ ค่อยๆไป เดินหน้าถอยหลังตรงช้าๆ ให้ตรง มองยังไงนะคะ เวลาถอยมองยังไง มองกระจกข้างสองข้าง ให้ลำตัวรถด้านข้างขนานเท่าๆกัน อยากให้รถไปทางไหน หมุนพวงมาลัยไปทางนั้น อยากให้รถไปซ้ายหมุนซ้าย อยากให้รถไปทางขวาก็หมุนขวา เดินหน้ากับถอยหลังเหมือนกันครูจะสอนไว้ก่อนนะคะ แรกๆ พี่ลองทำได้แล้วเก่งมากๆอาจ้าเดินหน้ามาจ้า พี่ลองนี่มาจากพี่วันนะคะ พี่วันเป็นคนแนะนำมา พี่วันนักเรียนเก่าครูนะคะ พี่วันก็เก่งแล้ว ตอนนี้เก่งแล้วนะคะ ขับเกียร์ธรรมดาได้แล้ว แนะนำให้พี่ลองมาเรียนกับครูอีกคนนึง พี่ลองนี่ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกัน 48 แล้ว เราจะมาติดตามกันว่าสรุปแล้วพี่ลองเป็นยังไงนะคะ พี่ลองนี่อยากขับรถเป็นมาก ก็จะเป็นนะคะ จ้า ตรงไปคราวนี้เราไปเลี้ยวนะคะ จ้า ตรงไปเรื่อยๆ สำหรับคนที่อายุเยอะนะคะ แล้วมาเรียนกับครูเพ็ญวันแรก ได้แบบพี่ลองนี่เก่งสุดๆเลยนะคะ เก่งมาก ครูให้คะแนนเต็ม10 เพราะว่าครูสอนไปพี่ลองทำได้อย่างที่ครูสอน มีสติดีมากนะคะ ขับรถต้องมีสติค่ะ ถ้ามัวแต่กลัวก็ทำไม่ได้นะคะ ครูสอนอะไรไปต้องฟัง ฟังแล้วก็จำ ทำตาม ไม่ต้องเก่งหรอกค่ะ แค่ทำได้อย่างที่ครูบอกก็พอ ไม่ได้หมายถึงว่าต้องขับเลี้ยวคล่องๆ ขับไวๆ เป๊ะๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ครูสอนนะไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าต้องเข้าใจสิ่งที่ครูสอนไปว่าครูให้ทำอะไรบ้าง หมุนพวงมาลัยยังไง จับพวงมาลัยยังไง วิธีการเลี้ยว วิธีการสาวทำยังไง วิธีการหมุนพวงมาลัยนับรอบยังไง ตรงไปอีกค่ะ ตรงไปอีก พี่ตรงไปข้างหน้าอีกนิดนึง จ้ะ เห็นไหม รู้จักปรับด้วยนะว่ารถเนี่ย เห็นไหมคะ รถมันต้องชิดซ้ายก่อน ถ้าอยู่ติดขวาเราจะยูเทิร์นไม่ได้ จ้า หมุนสอง เบรกไว้ ชะลอไว้ หมุนสองรอบกว้างๆ หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง กว้างๆค่ะ จ้า โอ้ เก่งมาก หมุนมือได้พอดีเลยนะคะ ช้าๆจ้ะ ช้าๆ จ้า ช้าๆนะคะ จ้า มองหน้ารถไว้ว่าหน้ารถเราเลี้ยวเข้าเลนซ้ายหรือยัง จ้า แล้วก็เบรกชะลอไว้ โอเค เลี้ยวไป หันหน้ารถไป ให้หน้ารถมันเข้าไปในเลนซ้ายก่อนนะคะ ช้าๆจ้า อย่าไหลจ้า ค่อยๆนะคะ จ้า มองไปข้างหน้า นี่ ข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ รถเลี้ยวเข้าเลนซ้าย ไม่เบียดไม่ชน อ้าว คืน คืนจ้าพี่ จ้า เบรกชะลอไว้นะจ้า ตรงไหนไม่ทันเบรกได้ จ้า คืนมาเรื่อยๆ ดูวิธีการหมุนพวงมาลัยนะคะ เพราะว่าครูบอกว่าให้ใช้หมุนเอานะ ตอนแรกๆเรายังหมุนพวงมาลัยไม่เก่งไม่คล่องนะคะ อย่าสาวคืน ถ้าการสาวนะคะ ไขว้มือสาวๆเนี่ย ไขว้มือสลับมือ มือจะพันกัน เอาตรงไปพี่ลอง จ้า ปรับได้แล้วก็ตรงค่ะ จ้า ปรับรถให้ตรงได้แล้ว จ้า จ้า ปรับประคองเอานะคะ อ้าว เบาๆค่ะ จ้า ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ เลี้ยวเข้ามาในเลนซ้ายแล้วนะคะ ตรงแล้ว ให้ดูวิธีการหมุนนะคะ วิธีการหมุน วิธีการ สาวพวงมาลัย เวลาที่เราต้องการหมุนพวงมาลัยเยอะๆทำยังไง แล้วเวลาเราคืนเราจะไม่สาวคืนนะคะ ไม่หมุนสลับมือไขว้มือคืนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เรายั้งไม่อยู่นะคะ ยั้งมืออะค่ะ เราไม่รู้ว่ามันทันไหม มันตรงไหม มันไวเกินไปนะคะ ให้เราประคองด้วยการหมุน หมุน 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 ค่อยๆประคองคืนกลับมา ให้ความเร็วมันสัมพันธ์กันกับมือนะคะ จะตรงไปอีกนะคะ จ้า จ้า นี่รู้จักชิดซ้ายทุกรอบเลยนะคะ รู้ว่าต้องชิดซ้ายก่อนแล้วค่อยเลี้ยว บางคนนี่ติดขวาตลอดนะคะ ขับรถมาวิ่งติดขวาตลอดเลย หมุนเองเลย พี่ว่า พี่ลอง จ้า เก่งมาก นี่หมุนเองเลย โดยครูไม่บอกเลยนะเนี่ย จ้า จับไว้เฉยๆนะคะ ครูไม่ต้องบอกเลยว่าต้องหมุนแค่ไหน จ้า จับไว้ จ้า เอามือซ้ายลงมานิดนึง จ้า พอหน้ารถหันไปพี่ก็เบรกไว้หน่อย รถอย่าวิ่งไวนะคะ เดี๋ยวคืนไม่ทัน จ้า เห็นแล้วคืน จ้า เห็นเลนซ้ายแล้วคืน ช้าๆจ้า รถวิ่งช้าๆหน่อย จ้า ค่อยๆประคองคืน ค่อยๆ ใจเย็นๆ จ้า มองหน้ารถก่อนเร็ว หันหน้ารถไปทางซอง จ้า พี่ลองเก่งมาก เก่งกว่าเด็กบางคนอีกนะคะ เพนสอนนี่ เพนบอกให้ดูทาง ดูทาง ไม่ดูทางเลย <laughs> จะหมุนอย่างเดียวเลย กลัวล้อไม่ตรง กลัวพวงมาลัยไม่ตรง สาวอยู่นั่นแหละ หมุนเข้าข้างทางตลอด อ้อ เห็นไหมคะ นี่ พี่ลองหันหน้ารถมาตรงด้วยนะคะ ตรงกับซองด้วยนะ ไม่ตรงป่านะคะ บางคนนู่นเลี้ยวไปเลนขวากลางถนนนู่นนะคะ เข้าปงเข้าป่าไปเรื่อย แล้วครูบอกก็หมุนไม่ทันด้วยนะ ทำไม่ทัน ทำไม่ได้อย่างที่ครูบอก โอ้ย พี่ลองเก่งจังเลย เก่งมาก เรียนวันแรกได้ขนาดนี้นี่ ครูให้เต็ม10เลยนะคะ <laughs> เก่งกว่าเด็กอีกอะ เก่งจัง ค่อยๆจอดก่อนนะคะ เบรกเบาๆ จ้า อ้าว ใส่เกียร์ N ก่อน เกียร์ว่างก่อนนะคะ เกียร์ว่าง จ้า ทำยังไงอีก
พี่
ไม่ หมายถึงครูให้หยุดก่อนแค่ใส่ N ก็พอ
อ๋อหยุดก่อน
แล้วทำยังไงอีก ใส่เกียร์ N แล้วทำยังไง ดึงเบรกมือ จ้า เบรกมือต้องช่วยนะคะ ช่วยทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราจะหยุดหรือจอดนะคะ อ้าว พักก่อนได้แป๊บหนึ่ง เก่งอ่ะ
ได้คุณครูสอนดีนะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้ย ครูสอนนี่
พู ดได้เข้าใจมากขึ้นเลย พูดเข้าใจง่าย
ก็เราต้องไปด้วยกันนะคะ จะรอให้ครูแบบ อย่างเดียวก็ไม่ได้ นักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนก็ต้องเข้าใจครูด้วย แล้วก็ฟังครูมากๆ ทำความเข้าใจกับสิ่งที่ครูพูดไป ก็จะทำได้ พี่รองนะเก่งนะ จริงมีสติดีมากเลย เป็นเพราะใจนะคะ ใจอยากมาก
อยาก หลายวันคิดมากเลยแหละอยากเป็นวันนี้พรุ่งนี้
อยากมาก <chuckles> อยากเป็นวันนี้พรุ่งนี้ <chuckles> คนมันอยากนะคะ บางคนเนี่ยอยากเป็นก็เป็นแต่กลัวกลัวเสียมากกว่าอยากไงพี่
ค่ะ
กลัวมากกว่าอยากเป็นมันก็
ใช่
กลายเป็นว่ามันไปในทางกลัวน่ะค่ะไม่ได้ไปในทางอยากเป็น คนเราถ้าอยากเป็นเพนเชื่อว่านะคะ เราอยากทำอะไร ทุกคนทำได้เหมือนกันหมด อยู่ที่ว่าเราอยากมากหรืออยากน้อย อยากเป็นสิ่งนั้นมากแค่ไหน พรสวรรค์ไม่มีก็ใช้พรแสวงได้เนาะ
ค่ะ
ไปจำเขามาไปทำตามเขาเขาว่าอะไรก็ทำตามเขาอะไรเงี้ยเนี่ยถ้าเราคิดเองไม่ได้อย่างเช่นการหัดขับรถเงี้ยเราหัดเองไม่เป็นเราก็ไปจำเขามาได้
ใช่
หรือไม่ก็เนี่ยจ้างครูสอนเนาะแล้วก็ทำตามที่ครูสอนเราก็สามารถขับรถได้เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละมีสองมือสองเท้าเหมือนกันอายุเท่าไรไม่สำคัญหรอกมันอยู่ที่ใจนะคะ <chuckles> เด็กหลายคนยังสู้พี่ไม่ได้เลยนะ
กลัวคิดว่าอายุมากแล้วกลัวแบบสมองมันจำไม่ได้ไง
อืมจำไม่ได้เออ
ค่ะ เรากังวลเรื่องสอบ
อืมแต่จริงๆเนาะอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราว่าเราได้อะมันก็ได้ไปหมดอะค่ะเราต้องอยู่ที่ใจเราก่อนถ้าใจเราว่าได้เราก็ได้ถ้าใจเราว่ามันไม่ได้หรอกมันท้อมันอุ๊ยทำไมมันยากจังเลยอุ๊ยมันคงไม่ได้หรอกมันก็ไม่ได้เนาะเออจริงนะอยู่ที่ใจเราแต่พี่อะเก่งมาก
ใช่ แต่ไม่ท้อหรอกอยากเป็นมากกว่า
อยากเป็นมากกว่า
ใช่
<chuckles> อยากเป็นต้องเป็นค่ะมาเจอครูเพนแล้วอยากเป็นต้องเป็นอืม
ต้องกล้าไง เอาเห็นครูเพ็ญแล้วพี่วันพูดเก่งมากนะอยากเก่งเหมือนครูอะ <chuckles>
<chuckles> โอ๊ยขอบคุณค่ะไม่หรอกเพนแค่ตั้งใจสอนค่ะจริงนะเพนตั้งใจเพนอยากเพนรักนักเรียนของเพนทุกคน
ที่แรกลูกสาวว่าเรียนที่นู่นก็ได้นะบอกไม่เอาจะเอากับครูคนเดียวกันกับพี่วันอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ <laughs> อ๋อลูกสาวให้ไปเรียนที่อื่นไม่ไปเนาะ
ไม่ไป
อยากเรียนกับครูเพนอืม
อยากเรียนกับครูเพ็ญเพราะว่าเปิดใน
เออ
YouTube แล้วเห็นครูเพ็ญลงใน YouTube ด้วย
อ๋อลูกสาวดูด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เลยบอกว่าพี่วันเก่งก็เพราะครูคนนี้แหละบอกว่าแม่จะไปเรียนกับเพื่อนมา
อืม เออ <chuckles> อืมโอเคขอบคุณมากๆที่ชอบครูนะคะครู
ค่ะ ชอบถูกชะตาด้วยนะเห็นครั้งแรกอุ้ยมาบอกอุ้ยพี่วันก็อยากเป็น
<laughs> อยากเป็นอืม
ใช่
ครูน่ะมันมี2แบบนะคะนักเรียนที่มาเรียนกับครูเนี่ยคือครูดุแล้วเบื่อครูกับครูดุแล้วกลัวครูอย่างพี่เนี่ยไม่ได้กลัวครูและไม่เบื่อครูด้วย
<chuckles>
เออ
ชอบ <chuckles>
ก็กลัวก ลัวตัวเองทำไม่ได้
ใช่กลัวตัวเองมากกว่าแต่ไม่กลัวครูหรอก
อืม เออ
แต่ชอบมากกว่า
ก็คือครูดุเราก็ทำตามพยายามทำให้ได้อย่างที่ครูบอกเนาะ
ค่ะ เขาก็อยากให้เราเก่งไงเขาก็ต้องพูดเยอะ
ใช่ๆใช่โอ้เพนน่ะเจ็บคอนะพี่ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บคอพูดเยอะก็เหนื่อยค่ะ
<chuckles> ชอบมากเลยอ่ะพี่วันพูดยิ่งชอบเลยบอก
ชอบ <chuckles> อันนี้มาสัมผัสกับตัวเองแล้วเนาะเมื่อก่อนนี่แค่คุยกันกับพี่วันใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ว่าเออพี่วันก็มาเล่าให้ฟังทุกวันเนี่ยอย่างงี้อย่างงั้น <chuckles> ทุกวัน
ทุกวันค่ะถึงไปอยู่กับลูกสาวไลน์คุยกันแล้วก็โทรไลน์คุยกัน
เออ
ตลอดเลยนะ
อืมเสร็จแล้วได้มาสัมผัสจริงเจอครูเพ็ญจริงๆ
กลับมา ค่ะบอกว่าพี่กลับมาแล้วเป็นไงโอ๊ยไม่ไหวเลยกินข้าวไม่ได้เลยคิดมากอะ
<chuckles> ได้มาเรียนเอง กินข้าว
<chuckles>
<chuckles> พี่วันถึงกับน้ำหนักลดเลยนะคะ
ใช่บอกว่าพี่ต้องกินข้าวเยอะๆนะพี่จะได้มีแรง
ใช่ๆๆสมองจะได้ทำงานเนาะ
มันจะได้ไม่เหนื่อย ใช่ตอนเช้าพี่ต้องกินข้าวก่อนนะค่อยไปเรียนบอกว่าอย่างงี้
อืมเตรียมตัวให้พร้อมจะได้สมองปลอดโปร่ง
ใช่ค่ะถ้าไม่กินข้าวตอนเช้ามันจะไม่มีอะไรไปเลี้ยงสมองเรามันจะจำไม่ได้มันจะทึบว่างี้
นี่ อืมพี่ลองอะเป็นรู้ไหมพี่ลองเป็นคนที่ฉลาดคิดมากเลยนะตั้งแต่เพนไปรับสมัครพี่เมื่อวานแล้วเพนดูเพนว่าโอเคเลยแหละ
<chuckles>
เพนว่าพี่ต้องทำได้แล้วมันก็จริงๆเพนเป็นคนดูคนออกนะคะเวลามาสมัครกับเพนน่ะเพนแค่คุยนี่แหละแค่คุยเพนก็จะรู้เลยว่าคนนี้สอนง่ายหรือสอนยาก แล้วถ้ามาเรียนนะคะภายในครึ่งชั่วโมงเพนจะรู้เลยว่าคนนี้สอนง่ายหรือสอนยาก สามารถฟันธงได้เลยเพราะฉะนั้นการเลือกเรียนคอร์สให้เหมาะกับตัวเองนะคะครูไม่โกหกหรอกเวลามาเรียนแล้วแบบไม่มีพื้นฐานเลยแต่อยากเรียน10ชั่วโมงอย่างเงี้ยพอมาเรียนแล้วไม่ได้เนี่ยครูไม่โกหกค่ะไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆถ้าได้ครูจะบอกเลยว่าได้แต่อันนี้พี่วันพี่ลองผ่านแน่นอน16ชั่วโมงเก่งแน่นอนเตรียมตัวเลยลูกสาว
ค่ะ
เตรียมรถรอแม่เลยนะเดี๋ยวแม่ไปเอารถแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวประมาณนะคะพี่ลองนี่จะได้สอบประมาณวันที่20กว่าเพราะติดเสาร์อาทิตย์พี่ลองไม่ได้เรียนเนาะมันก็เลยนานหน่อยไม่ได้เรียนต่อเนื่อง
<chuckles> <chuckles> ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ประมาณวันที่20กว่าพี่ลองจะได้ใบขับขี่แล้วล่ะได้แน่นอนนะคะ สอบขับรถผ่านแน่นอนแต่
ค่ะ
ปัญหาของพี่ลองพินว่าอยู่ที่ข้อเขียน
ใช่
เนาะเพราะความจำเราอายุ
ต้องดูเมื่อคืนก็ดูตื่นเช้ามาตี 3ตี 4ตื่นแล้วนะเข้าห้องน้ำมาดูข้อสอบอีกนะ
ก็ถ้าพยายามยังไงก็ได้ทั้งสองอย่างค่ะเห็นไหมพี่วันยังได้เลย
ค่ะ ต้องมาติว <chuckles>
เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเพนว่างๆมันก็จะติวให้นะคะว่าข้อสอบทำยังไงเราถึงจะจำได้ง่ายๆเนาะโอเควันนี้ผ่านแล้วเก่งมากเลย
ค่ะ